โอเคค่ะทุกคนเปิดคลิปมาพร้อมกับแก๊งยานอวกาศนะคะ แล้วก็แคชเชียร์ที่เราต้องจัดการนะคะอีก สิบเอ็ด คน รู้สึกมันจะเป็น สิบสอง แล้วนะคะคนนั้น เอ้ยเนาะ ไม่อยากจะทำเลยเนี่ย สิบสอง คนแล้วนะคะ เอาไว้ก่อน ขอเติมสต็อกแป๊บ อือหือ และนี่คือ car care เหลือน้อยมากเนาะ เดี๋ยวเราต้องสั่ง car care เพิ่มนะคะ อ่าฮะ สิบสาม คนนะคะ
Great.
ขอบคุณค่ะ แล้ว โอ้ย ตอนนี้คือไม่รู้เลยจะทำอะไรก่อนดี
Great.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการจ้างลูกจ้างนะคะทุกคน ก็แต่ว่าเราจ้างเขาช่วงเช้านะ ประมาณ แปดโมงถึงสองทุ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะจ้างเพิ่มอีกคนนะ อาจจะจ้างให้แบบว่าสลับกันเป็นกะอะไรเงี้ย ก็คือคนอีกคนนึงช่วงช่วงเช้า อีกคนนึงกะดึกนะคะ กะเช้ากะดึกสลับกัน เพราะว่าเพราะว่ากะดึกก็คือจะต่อกันเลยก็คือเข้างานสองทุ่มเนาะ แล้วก็เลิก แปดโมงเช้า
Nice.
เดี๋ยวเราต้องจ่ายเงินเขาก่อนนะคะ อ๋อ โอเค เราออโต้ไว้แล้วเนาะ ต้องจ่ายเงินเขาก่อนเพราะว่าไม่งั้น เดี๋ยวเขาจะไม่มาทำงานนะคะ ตอนแปดโมง
Pretty much what I asked for.
อ่ะ ต้องสั่งน้ำมันด้วยนะคะ สองจุดสอง เอาจริงๆคือกราฟนี่คือพุ่งอย่างเดียวไม่มีแทบจะไม่มีลงเลยนะ ไม่เห็นใจคนทำงานด้วยกันบ้างเลยนะ ขอบ่นหน่อย แก๊งนี้ก็ enjoy เหลือเกิน
How much do I owe you?
เดินขยับแถวขยับหน่อยก็เต้นอยู่แล้วนะ ไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอ หรือเขาเป็นเอเลี่ยน ให้แน่นะ ว่า
I was worried we'd be stranded.
แต่งแฟนตาซีหรือเป็นเอเลี่ยน รถน้ำมันมายังเนาะ อุ๊ย
Awesome. Top of the line job there.
เดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันก่อนนะคะ เอาหมดแล้วเหรอ
Thanks a bunch.
แก๊งยานอวกาศเขาไปกันหมดแล้วนะคะ โอ้โห แล้วคือแบบว่า สีสันแบบสุดๆ แล้วก็เดินแบบ เดินไป เดินไปเต้นไป นี่ อันนี้คือเดินไปเต้นไปนะ ไม่ใช่เต้นกินนอนกิน
I was worried we'd be stranded.
แต่เราต้องไปซ่อมรถต่อด้วยนะคะเนี่ย
You're amazing.
เขารอเรานานมากแล้วนะ
Have a nice day.
เอาไปทำคนนู้นก่อนละกัน เขามาก่อนนานแล้วอะ ล้อมีไหมเอ่ย ล้อจะพอไหมเนาะ หนึ่ง น่าจะได้อยู่นะคะ น่าจะล้อแค่หนึ่งมั้ง แต่ที่ขัดสีนี้คือดีมากเลยนะเนี่ย เป็นรอยแบบสุดๆ แต่ว่าขัดหายนะคะ โอเค อ่ากระจกด้านโน้นอีกข้างหนึ่งนะ
I owe you one.
โอเคเรียบร้อยนะคะ ได้สองร้อยสิบห้าเหรียญ
Great.
Top of the line job there.
นี่ความนิยมของเราก็อยู่ระดับที่หกแล้วนะคะ ก็ถือว่ามันก็สูงแล้วเนาะ จากที่แบบว่าเราเล่นมาทั้งหมดในเกมก็คือยี่สิบวัน โอ้ ยี่สิบวันเองเหรอ เอาจริงแค่เป็นเดือนแล้วเนี่ย
Cool.
ก็คือประเด็นก็คือคนตัวตัวละครของเรานี่ก็อึดมากนะคะ ไม่นอนมาแล้วยี่สิบวัน
Incredible.
สุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นคนจริงๆคงน็อกตายแล้ว
Cool.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คิวต่อไปจ้า
Awesome. Pretty much what I asked for.
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ เยอะมาก ถังขยะร้านเราก็มีทำไมลูกค้าไม่ทิ้งลงถัง อย่ายืนบังสิจะเคลี้ยงแล้วนะ แต่เราต้องเรียกรถขยะมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเต็มแล้วนะเนี่ย แมลงหวี่แมลงวันก็เยอะซะเหลือเกิน
Whoa, super.
เราไม่ค่อยอยากซ่อมรถเลย เพราะว่าตอนนี้ล้อแพงนะคะ แล้วคนส่วนมากเขาก็มาทำล้อกันเยอะด้วยนะเนี่ย โอ้ คันนี้น่าจะข้างเดียว เราน่าจะรับได้อยู่นะคะ จริงด้วย อือฮึ แล้วก็ประตูฝั่งนู้น กระจกด้วยไหมเอ่ย ใช่ กระจกด้วย ขัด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  โอเค อ่า มาแล้วนะคะ พนักงานของเรา เรา เราให้เขาทำหน้าที่ตรงแคชเชียร์นะคะ กับพวกทำความสะอาดร้านเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาลูกค้าเขาเยอะนะ เราก็จะทำความสะอาดให้ก่อน เพราะว่าบางทีเวลาลูกค้าเข้าร้านมานะคะ แล้วมันแบบว่ามันสก
Hello there.
เอาจริงๆนะ คือแบบ คือคุณขี้
Nope.
คือคุณอุจจาระตรงนี้ อีกนิดเดียวคือเข้าห้องน้ำแล้ว เข้าไม่ได้หรอ ทำไมต้องมาอุจจาระตรงนี้ เฮ้อ จริงๆมันก็ไม่น่ายากอะนะเราต้องดูของก่อนนะคะ เพราะว่าต้อง เราต้องคอยตุนสต็อกไว้เยอะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราเอาของเข้าชั้นหรือยัง อ๋อ น่าจะเข้าแล้วนะคะ เราจะสั่งเพิ่มเป็น เป็นคาแคร์กับขนม แล้วก็แอลกอฮอล์เนาะ อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ อ่ะแล้วไมเคิลไปไหนอ่ะ ไปไหนมาเมื่อกี้ เป็นของคาแคร์นะคะ แล้วก็ อืม อันนี้รถเนาะ อันไหนราคาดีต้อง ต้องตุนไว้ก่อนนะคะทุกคน
A few moments later.
Thanks a bunch.
เดี๋ยวเราต้องไปดูตรงยางเราหมดแล้วนะคะ มีซ่อมยางหรือเปล่า เหมือนจะมีนะ น่าจะเป็นล้อนี้เนาะ เดี๋ยวขอดูยางแป๊บหนึ่ง เพราะว่าราคามันแรง อู้ ดีจัง ราคาลงแล้วนะคะ ก็ตุนไว้สักสิบก่อนแล้วกัน อันนี้มีเยอะอยู่นะคะ อ่า สองอันนี้มีเยอะอยู่นะ ก็ยังไม่ต้องสั่งก็ได้สั่งแต่ยางพอ อ่ะ รถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูให้ ให้รถของของก่อน เขาจะมาบีบแต่แป้นๆใส่เราอีก โอ้ไปได้จะไปได้เร็วๆนะจ๊ะ อีกคัน อีกคันก็อยู่ไกลอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเขาใกล้ถึงแล้วค่อยนี่ เราไปเติมสต็อกตรงนั้นก่อน โอ้โห เขาถึงแล้วนี่หว่า โอ้ย ชอบจังเลยเวลาเชลฟ์เต็ม เห็นไหมเขาบีบแต่ใส่เราอีกแล้ว รอไม่ได้เลย ไปใจรีบๆไปเร็วๆให้ไว กว่าจะออก กว่าบั้นท้ายของท่านจะออกจากโรงขนของอีก โรงเก็บของฉัน บั้นท้ายคุณนี่ อื้อหือ
You're amazing.
อือฮึ เรียบร้อย เติมน้ำมันก่อน ไปไหนอะเนี่ย วิ่งไปไหนอะ วิ่งมาทำความสะอาดตรงนี้เนี่ยนะ อะ เรา เราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เรารู้สึกว่าเราต้องการให้เขาทำความสะอาดภายในร้าน แต่ทำไมเขาทำความสะอาดตรงนี้อะ อ๋อ ดูท่าเขาน่าจะทำความสะอาดทั้งหมดนะคะ โอ้โห ทำงานคุ้มจริงๆ สุดยอดค่ะ ทำความสะอาดทุกที่เลย แอบดูคนเข้าน้ำ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร Toilet มันจะอ่านว่าฟรีก็ไม่ได้นะเนี่ย Toilet ฟรี Toilet โอ้ เอ้า แล้วเมื่อกี้ยังไม่มีรอยเท้าเลยมาจากไหนเนี่ย เอาแล้วทำไมคิดเงินให้ลูกค้าไม่ดีอ่ะ ไล่ออกเลย อ๋อ น้ำมันจะหมดแล้วนะคะ ต้องสั่งน้ำมันเพิ่ม ก็ยังราคาเท่าเดิมนะ นี่คือวิธีที่มันรวดเร็วนะคะ โยนไปฝั่งโน้นเลย ฝั่งนี้มันหลายอย่างนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาไง ก็คือโยนไปฝั่งโน้นเนาะ โยนไปฝั่งโน้นแล้วก็อ่ะฮะ นี่ไงเสร็จแล้ว เห็นไหม ว่องไวมาก กับการที่เราต้องไปหยิบของนะคะ แล้วก็ แล้วก็มาทำ แล้วก็ต้องเดินไปหยิบของกลับมาทำใหม่อย่างเงี้ย มันแบบช้าไง อ้าว กระจกอีก โอ้ สุดท้ายก็ต้องเดินมาอยู่ดีอะ แต่มันก็ยังดีขึ้นนะ ดีกว่าเดินสองรอบใช่ไหม <laughs>
What I go over budget.
โอเค รถน้ำมันมาแล้วนะคะ รีบๆลงหน่อยจ้า บางทีแบบมันก็เหนื่อยกับคนเติมน้ำมันนะ มันช้าเหลือเกิน เดี๋ยวเราต้องอัปเกรด อ่า station นะคะ ต้องได้เป็น ได้ของเป็น Blue Rocket มานะคะ แล้วก็เงิน นี่ได้เงินเฉยๆอย่างเดียว อู้ หักเลย ได้ Glow Classic Lamp แล้วก็เงินอีก สิบเก้าบาทนะคะ ได้แต่ของดีๆ แต่ละคนนี่ก็คือมีกระตังนะคะเนี่ย ตอนนี้เขาเลิกงานไปแล้วนะคะ ก็ อ๋อ ยังไม่เสร็จ งั้นคิดเงินก่อน
You're a lifesaver.
เราต้องพยายามทำทุกอย่างให้เร็วนะ คะ
Have a nice day.
เกือบหล่นเนี่ย หล่นไปเลยไม่เกือบละ
Whoa, whoa, whoa. Wait.
เฮ้ย แล้วคอมโบมันก็จะหายไปหมดเลยอะ
Have a nice day.
คุณพี่คะวันหลัง อ่า จะเติมน้ำมันกรุณาดับเครื่องด้วยนะคะ ล้อยังหมุนอยู่เลย ฝั่งนี้มีล้อนะคะ ล้ออย่างเดียว โยนข้ามไป อืม โยนข้ามไป แล้วก็เป็นประตูเนาะ มีกระจกด้วยไหม ไม่มีนะคะ อือฮึ ไม่ใช่อันนี้ เฮ้ย ถ้าสมมติว่าเราหยิบล้อเก่ามาทำให้ลูกค้าได้ไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะ เก็บขยะแป๊บ ถังขยะในร้านก็เต็มด้วย เหม็นคลุ้งเชียว กระโดดข้ามมาคิดตังค์ อย่างเท่อะ
Good job.
กลับมาอีกไหมเนี่ย
I owe you one.
แต่ก็ยังงงนะว่าแบบบางทีมันเป็นขยะอะมันพอเข้าใจนะ แต่แบบ มันเป็นปลา มันมาได้ยังไง แล้วถ้าเราไม่เก็บมันจะตายไหมอะ แต่จริงๆถ้าเราเก็บมันก็ตายอยู่ดี
Two thousand years later.
ไปซ่อมรถต่อ รถคันนี้นะคะจะเป็นคันสุดท้ายที่เราจะให้บริการแล้วนะคะ ฝั่งโน้นนะสองข้างไปเลยจ้า ไปเลยฝั่งโน้นสองข้าง แล้วลูกค้าก็จะขับกลับมาบ่นนะคะว่า เอ้ยทำไมยางไม่ได้เรื่องเลย อ๋อเราโยนยางเองค่ะ เราโยนยางลูกค้าเองนะคะ รถลูกค้า เอ้ย ล้อลูกค้าก็เลย บุบสลาย ลูกค้าไม่ถือโทษโกรธเคืองนะคะ แต่เขาก็เก่งนะ ล้อนี่คือพังสามล้อสี่ล้อ แต่เขาก็ยังขับมาได้นะคะทุกคน คันสุดท้ายแล้วนะ เราจะไปแล้วนะ
Have a nice day.
Have a nice day นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย